อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ฮะ โอ้ยทำไมสวยจัง สวยแบบตะโกนนะครับท่านผู้ชม เข้าเขตชุมชน
เลี้ยวซ้าย
ใช่หรอ
หยุดก่อน
นั่นไง
เห็นแล้วบ่
ความทรงจำ
อีกห้าร้อยเมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
นี่มันชุมชนติดแม่น้ำโขงเลยนี่หว่า สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พอกับช่องเต้าบนคนมันแขมครับพี่น้อง มื้อนี้เข้ามาโขงเจียมครับ ผาแต้มแอ่งแก่งพิสมัยริเวอร์ไซด์นะครับ เฮาสิมาแวะ คาเฟ่นะครับ ความทรงจำนะครับ Memory Cafe ครับ อันนี้ทางเข้ามาก็จะเป็นเขตชุมชนนะครับ อันนี้เข้ามาถึงแล้วนะครับเพิ่นมีทั้งหอพักแล้วก็คาเฟ่นะครับ เดี๋ยวหาหาหมองจอดรถกันครับ ที่พัก คืนละกี่บาทวะเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับอีกเทื่อหนึ่งนะครับ พี่น้องตอนนี้ อยู่ หน้าคาเฟ่ล่ะครับเดี๋ยวเราสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างหลัง จั่งซี้เลยครับพี่น้อง ก่อนสิเราสิไปเบิ่งเดี๋ยวเราเบิ่งเบิ่งของขายอยู่ข้างหน้าโรงแรมกันนะครับ อ๋อเพิ่นขายบักกะบกนำ
แจกให้เองเข้าไป กระบอกขั้วแกะไม่แล้วครับ
อัลมอนด์บ่ครับเนี่ย
ครับผมบักโบกปอกครับ
อ๋อ คืออัลมอนด์
จะชิมได้
<laughs>
<laughs> ชิมได้นะคะ
อันอันคั่วแล้วแม่นบ่ครับ
ครับผมยี่สิบบาท
อ๋อยี่สิบบาท
ชิมได้นี่ชิมได้
อันนี้จักบาทครับ
อันนี้ห้าสิบค่ะ อันนี้ห้าสิบ
อ๋อ
อันเล็กยี่สิบค่ะ
อืม เดี๋ยวจั่งสิออกมาซื้อนะครับ
จ้า ชิมก่อนได้นะ
ผมเพิ่งเบิ่งเมื่อคืนเลยครับ ผมก็เลยมา
อ๋อเหรอคะ
งาบ่ครับคั่วบ่ทันได้คั่วบ่ครับ
<laughs> ค่ะ แม่นครับ
งั้นเดี๋ยวสิออกมาเบิ่ง
จ้า
สิออกมาซื้อ
มีปลาร้ามีหน่อไม้ดองค่ะ
อ๋อ
มีมะแห้ง
ครับ
มีถั่วดำนะคะ
อืม
กาแฟด้านนู้นนะคะ
ครับ เดี๋ยวไปดูกินกาแฟกันครับ
จ้า ห้องน้ำใต้อาคารเหมือนเดิมค่ะ
อันนี้ห้องพักเข้าหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ราคาแพงไหมครับที่นี่
อันนี้พันห้า หนึ่งพัน พันเก้า พันสามค่ะ ค่ะสอบถามด้านข้างในนะคะ
อ๋อ
ถามได้ค่ะ
ครับครับ อันนั้นก็จะเป็น reception ของโรงแรมนะครับ ราคาก็ โอเคอยู่ครับไปแต่ว่าไปดูบรรยากาศข้างในก่อนครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศข้างในก่อนครับ พี่น้องสิว่า เออวิวประมาณนี้บ่แพงเลยครับแต่ว่ามันก็สิอยู่ไกลในจากเมืองอุบลนะครับ ห่างจากเมืองอุบลประมาณร้อยโลพุ่นล่ะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากมาสัมผัสบรรยากาศนะครับ สามารถเข้ามาได้นะครับ อยากมาเที่ยวชมดื่มด่ำธรรมศาสตร์ฝั่งโขงติดลาวนะครับเดี๋ยวเราสิไปสั่งกาแฟอีกแล้วครับมื้อนี้ไปกินกาแฟอยู่ช่องเม็กพ่อๆนะครับ มากินอีกอยู่นี่ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้ามานะครับพี่น้อง ผัก อันนี้จะเป็นข้างในคาเฟ่นะครับ นี่ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ทำไมมันสวยอย่างนี้ ใช่นะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งกาแฟกันนะครับ พูดแรงๆพูดแรงๆอีกครับ อันนี้ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ คักบ่ครับผมสิพาลงไปกินกาแฟอยู่หั่นนะครับ แบบเอาพี่น้อง อันนี้เป็นแก่งคิดสมัยนะครับ เป็นอ่าอันนี้เราอยู่ในคาเฟ่ของคาเฟ่ความทรงจำอันนี้จะเป็นแม่น้ำโขงครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นแก้งนะครับเป็นเกาะแก้งกลางแม่น้ำโขงนะครับ อันนั้นรู้สึกว่า ฟังคุณนะครับ เป็นเป็นผาหินนะครับ รู้สึกว่าบ่าวน้อยเคยมาเคยมาถ่าย ถ่ายคลิปอยู่แถวนี้อยู่ครับมันมีอยู่คลิปหนึ่งตอน ตอนคลิปน้อง ช่องน้องช่องแรกนะครับพี่น้อง บ่แน่ใจนะครับ นี่ครับพี่น้องแบบโอ้บรรยากาศน้ำโขงกำลังไหลเอื่อยๆนะครับ อ๋อก็มาถ่ายรูปจบปริญญา เขาโอ้สุดยอดเลยพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องมานั่งกินกาแฟข้างล่างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสั่งกาแฟก่อนนะครับเนาะ อันนี้ก็จะก็จะเป็นอ่าพวกเค้กนะครับพี่น้องเค้ก ราคาก็โอเคเอาเรื่องอยู่ครับ ครัวซอง เป็นเค้ก นะครับราคาก็จะ คาเฟ่ทั่วไปเลยล่ะครับพี่น้อง เฮ้ยอันนี้อร่อยนะ แต่ว่าตั้งร้อยสิบห้าบาท เอาน้ำอะไรเก็บ อันนี้มี signe signature มีอะไรบ้างครับ
ความทรงจำแบล็คแจ็คเอ็ดมอตู
อ๋อ
กรีนเดย์แล้วก็เนโพล่าโซดา อันนี้เรียกชื่อนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูแนะนำค่ะ ถ้าเมนูปั่นจะมีแปดเมนูนี้เลยค่ะ
อ๋อ แปดเมนูนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้จะเป็นเมนูทั่วไป
อืม ราคาก็นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขอสั่งกันนะครับอ่ะ เอาอะไร ร้านกาแฟแคมของ ฟังผุนเป็นฟังลาว สั่งกาแฟที่นี่ กินกาแฟดูแม่น้ำโขง ได้แล้วนะครับ สองแก้ว สองแก้วครับ อันนี้เป็นลาเต้ กับอัญชันมะนาวครับ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวไปจิบน้ำเบิ่งบรรยากาศ ข้างหลังกันครับรู้สึกว่าวิวดีแห้งอากาศก็ดีครับ ข้างหน้าก็จะเป็นผาหินฝั่งลาวนะครับ อันนี้น้ำโขงยังบ่ทันได้ขึ้นนะครับ ก็บรรยากาศที่ดีแต่ว่า ต้นหยังต้นกระโดด เดี๋ยวเราสิมาถ่ายรูปกันครับพี่น้อง ใช่ป่ะ <laughs> โอเคปิดปิดปิดวิดีโอกันถ่ายรูปส้มบรรยากาศนะครับ บรรยากาศเป็นตะวันไทยเอ็มวีครับพี่น้อง แบบ สุดยอดเลยครับ อันนั้นลอยข้ามไปกะเป็นเหล้านะครับ เป็นตะยางแบบแยกไปอยู่ครับพี่น้อง อ่ะบรรยากาศ ปิดวิดีโอขอถ่ายรูปนิ่งกันขอถ่ายภาพนิ่งกัน แบบถ่ายมันเป็นศิลปะนะ พี่น้องบรรยากาศ ผู้ใดมาเที่ยวอุบลนะครับมาเที่ยวโขงเจียมนะครับ กสิมีผาแต้มวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ มากินปลาแม่น้ำโขงนะครับ อยู่ในอำเภอโขงเจียมนะครับอยู่แพปลาหรือว่าอยู่หิมโขงนะครับ กสิมีผาแต้มไปฟังทางพูนครับพี่น้อง อยู่ฟังทางคนไปอีกนะครับ แล้วก็อันนี้เราก็จะมาเบิ่งวิวนะครับพี่น้องกินกาแฟ ร้านความทรงจำคาเฟ่นะครับพี่น้อง กาแฟถ้า signature ก็สิแพงแน่นะครับถ้ากาแฟทั่วไปก็เจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทนะครับค่ะราคาคาเฟ่ทั่วไปนะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือวิวนะครับพี่น้อง วิวดีคักครับนี่ ก็จะมี คนมาถ่ายรูปนะครับ มันจะเป็นเกาะแก่งนะครับ กลางน้ำโขงนะครับ ฟังก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้าน น่าจะเป็นเพื่อนบ้านนะครับ ฟังพอฟังตรงข้ามนะครับ เพราะว่าข้ามมาโขงเจียมมันก็ต้องข้าม ข้ามโขงมานำนะครับ เส้นโขงที่ไหล ลงมันสิมาบรรจบกันกับมูลอยู่ อ่า หน้าไอ้วัดโขงเจียมนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ พี่น้อง อยากให้พี่น้องมานะครับ ผู้ใดอยากมา เที่ยวอุบลเที่ยวโขงเจียมนะครับเดี๋ยวหม้องเที่ยวก็หลายนะครับ อย่างที่ผมบอกไป วัดถ้ำคูหาสวรรค์ผาแต้มนะครับ มากินปลาโขงครับ มาพักอยู่ ความทรงจำนะครับ รีสอร์ท ก็ search จี พี เอส มาได้เลยนะครับ พี่น้อง วิวบรรยากาศทั่วไปกับประมาณนี้ครับพี่น้อง ทางเทิงก็จะเป็นห้องพักร้านอาหารครับ นี่ครับถ่ายจากข้างล่างขึ้นไปข้างเทิง ก็จะเป็นร้านกาแฟอยู่ทางเทิงนะครับ แล้วก็จะเป็น ห้องพักนะครับ ชมวิวเลยครับตรงนั้น อาจจะราคาประมาณ พันเก้าสองพันนะครับ ประมาณนี้ กับบรรยากาศเบิ่งครับพี่น้อง แต่สำหรับผู้ใดอยากมาสัมผัสบรรยากาศนะครับ พี่น้อง มาพักได้นะครับ อันนี้บ่ได้รีวิวให้ด้วยครับ ตามความเป็นจริงเลยครับพี่น้อง สวยคักครับ สวยสวยสวย คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้นะครับ พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องเต้าบนคนแคมเด้อครับพี่น้อง <coughs> คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ